เหลือสองชิ้นสุดท้ายเชื่อมั่นไว้ใจเชื่อมั่นเข้มแข็งไว้ใจต้องทำได้
ตอกย้ำตอกย้ำ
ตอกย้ำต้องทำได้เชื่อมั่นไว้ใจต้องทำได้ทุกคนไก่ของเขาทำไมมันเป็นแบบนี้
มันขาดแล้ว
ยังไม่ทันโคกเลยยังไม่ทันทำอะไรเลย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ท็อปบี้โทสจ้าวันนี้เราจะมาทำเมนูที่มันเคยเป็นกระแสถามว่าช่องท็อปเคยทำทันกระแสไหมฮึฮึไม่เคยทันเลยทุกคนเมนูที่เราจะทำนั่นก็คือไอติมไก่ทอด อืมงั้นจากวัตถุดิบที่เรามีเราจะมาลองทำดูซิว่าอันไหนเนี่ยทำออกมาแล้วเหมือนไก่ทอดที่สุด งั้นเรามาเริ่มทำกันดีกว่าทุกคนทุกคนจำอันนี้ได้ไหมทุกคนจำได้ไหมอันนี้คืออะไร
ฟองดองตอนทำเค้ก
ใช่อันนี้เขาเรียกว่าฟองดองนะทุกคน เขาจะเอามาปั้นเป็นโมไก่ทอดเนี่ยแหละ
ทำไมไม่ใช้ดินน้ำมันอ่ะ
ที่น้ำมันมันกินไม่ได้ดิ
เราแค่ทำเป็นแบบไม่ใช่หรอ
เขากลัวว่ามันจะมีสารปนเปื้อนอะไรบางอย่างไงอันนี้มันแบบมันกินได้
แล้วก็ไม่ได้กินแล้ว
<laughs> ก็เลยเอามาปั้นเป็นไก่ทอด นี่เราก็จะต้องบีบออกมาให้มันเป็นแบบเหมือนหัวไก่ทอด
หัวไก่เลยเหรอจะทำหัวเลย
ไม่ เอาให้มันเป็นน่องเอาน่องใหญ่เลยเนาะมันจะได้แบบปั้นง่ายๆเนี่ยเนี่ยเราก็ค่อยบีบมาเนี่ยเห็นไหม
ไหนขอดูหน่อย
นี่
ไม่ใช่แล้วตุ๊กตาล้มลุกแล้วเนี่ย
ไมโครโฟนหรือเปล่า นี่ทุกคนดูนะทุกคนว่าท็อปปั้นเหมือนหรือเปล่าแต่เด็ด เป็นไงย่างเหมือนเลยอันเนี้ยจะเป็นบล็อกของท็อปนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาฟอยล์มาห่อหุ้ม แต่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 ท็อปไม่ได้มีแค่น่องนะทุกคนท็อปมี advance กว่านั้นอีกนั่นก็คือ ปีกไก่ทอด ไม่เหมือนนะเนี่ย ขั้นตอนต่อไปนะทุกคนเราจะทำการเอาไก่เนี่ยมาทำการหุ้มฟอยล์ทุกคนดูไก่อย่างเหมือนเลยแล้วก็อันเนี้ยเราจะทำมาเป็นบล็อกใส่ไอติมอีกทีนึงโอ้มันต้องออกมาเหมือนแน่ๆทุกคน ตัดออกมาเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ใช้แล้วขยำทิ้งไปเลย
ไม่ใช่
เราจะมาสร้าง texture ให้มันเหมือนไก่ไงทุกคนเราก็เลยจะต้องขยำให้มันแบบตะปุบตะปับตะปุบตะปับไง นี่ จากนั้นเราก็ทำการลงไปที่บล็อกไก่ของเราเลยก็กดให้มันเป็นทรงเลยฮะทุกคน นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนนี่ก็คือบล็อกไก่ทอดอันนี้ไม่ใช่สองน่องนะทุกคนน่องเดียวนี่มันจะประกบกันแบบนี้ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นน่องเดียวแบบนี้ จากนั้นเราจะทำเนื้อไก่ด้วยไอติมอันนี้เลย
ใครกินอ่ะ
เขากินเองเขากินเองเมื่อคืน นี่เราก็ขุดลงไปแบบนี้เลย แล้วก็ปาดลงไปแบบนี้ทุกคนนี่ เฮ้ยทุกคนว่าไปมันก็เหมือนเนื้อไก่อยู่นะเนี่ยดูดิเหมือนไหม
เนื้อไก่สีเหลืองเหรอ
ใช่แบบกำลัง
สีครีม
สุกยังเนี่ยอันเนี้ย สุกยังเนี่ย จากนั้นเราจะใส่อันนี้ทุกคนกระดูกใส่ลงไปเงี้ยขี้แคะภาษาอะไรเนี่ยคิดแคทหรือเปล่านี่ก่อนเลยนี่นี่กระดูกเดว
ขี้แคะ ไม่เห็นตรงเลย
ตาเบี้ยวตาเบี้ยว นี่ และเราก็ทำการประกบลงไปเลยแบบนี้
กดแน่นๆนะ
ปั้นให้มันแน่นๆใช่
ข้างนอกมันใหญ่มากตอนเนี้ย
โอ้อันเบริ่มเลยอ่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะทุกคนเราก็ห่อด้วยฟอยล์แล้วบีบให้มันเป็นไก่ที่สวยที่สุดในโลก และเราก็จะเอาไก่อันเนี้ยไปแช่เย็นทุกคนรออีกแป๊บนึงนะ ระหว่างรอไก่ของเราที่กำลังอบอยู่นะทุกคนซึ่งจริงๆแล้วมันคือการแช่เย็นนะทุกคนเราจะมาทำหนังไก่ทอดกันดีกว่าดูซิว่าอันไหนมันเหมือนกัน สามอย่างนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าอันไหนเหมือนไก่ทอดกว่ากันอันแรกครับจะใช้เป็นอันนี้ทุกคนคอนเฟลกแล้วก็อันที่สองเอาเป็นถั่วลิสง อันสุดท้ายก็จะเป็นอันนี้ทุกคนแครกเกอร์ อ่ะทุกคนคิดว่าอันไหนเหมือนลองคอมเมนต์ดูนะเขาคิดว่าอันเนี้ยเหมือนสุดดูดิสีมันเหมือนมากเลยอ่ะถ้าเอามาบดอ่ะมันน่าจะเหมือนไก่ทอดมากเลยอ่ะปั๊มว่าไหนเหมือน
เพราะว่าอันนี้
ทำไมอย่างคิดว่าอันเนี้ย
เพราะว่ามันน่าจะกรุบกรอบกรอบ
เออใช่เนาะเพราะว่า texture ของคอนเฟกมันดูแบบ มันดูกรอบมากเลยอ่ะ นี่คอนเฟกโอ้โหเสียงกุ้งกิ้งมากเลยอ่ะดูเหมือนกรอบมากเลยอ่ะ
อุ้ยกรอบแน
เดี๋ยวลอง่ตำลงไปดู โอ้โหเราจะไม่ตำละเอียดมากแล้วกันทุกคนมันเดี๋ยวมันจะไม่เหมือนเอานะนี่ก็เอาให้มันแบบพอแตกๆนี่ทุกคนดูดิโอ้โห เฮ้ยมันเหมือนอยู่นะเราเอาให้ดู
เหมือนแน่ อันนี้เหมือนแน่
ดูดิยังเหมือนเลยอะ
อันนี้เหมือนแน่ๆเลยเขาว่า
จริงว่า
เขาว่าเขาเลือกถูกอ่ะ
เหมือนจริง ต่อไปถั่วลิสงมีใครเลือกอันนี้ไหมถั่วลิสง
มันก็ยังไม่รู้อยู่ดีต้องทำเสร็จอ่ะ
ใช่
มันอาจจะเหมือนก็ได้นะตอนเสร็จน่ะ
นี่แล้วเดี๋ยวเราก็ทำการตำเลย หอมมาก อร่อย นี่ทุกคนอันนี้ตื่นตื่นตื่นถั่วลิสง
อุ้ย บทมาเหมือนอยู่นะ
โอ้แต่มันเหนื่อยมากเลยอะการที่มันบดเนี่ย
ต้องทำแบบนี้อีกสิบอันนะถึงจะพอ
สุดท้ายเราจะใช้แครกเกอร์นะทุกคนใส่เข้าไปหนึ่งสองสามชิ้น บดเลย นี่ก็คือวัตถุดิบหนังไก่กรอบของเราทั้งสามนะทุกคนทุกคนแยกออกไหมว่าอะไรคืออะไรเนี่ย
เหมือนกันมากเลยอ่ะ
ใช่อันนี้คือแครกเกอร์อันนี้ถั่วลิสงและก็อันนี้คอนเฟลก
ถ้ามองมาแล้วเหมือนกันนะ
ใช่ดูดิ
ผมว่ามันเหมือนทั้งหมดเลยแน่เลย
ใช่ไหม ต่อมาเราจะทำการละลาย white chocolate นะทุกคนเพื่อเคลือบไก่ของเราก่อนลงทอด
อุ้ยชอบช็อกโกแลตด้วยเหรอน่าอร่อย
white chocolate white chocolate นี่คือก้อนใหญ่มากคนโอ้โห เนี่ยโอ้โห โหใหญ่จริง ท็อปจะใส่เนยลงไปด้วยทุกคนก็เท่านี้เลยใหญ่มาก เราได้ white chocolate มาแล้วนะทุกคนหลังจากนั้นเราก็จะตั้งให้มันเย็นตัวนิดนึงเพราะว่าตอนนี้มันร้อน เรามาแกะไก่ของเราดีกว่าทุกคนดูซิว่ามันจะเป็นทรงไหมเนี่ยลุ้นอยู่เหมือนกันว่ากลัวมันไม่แข็ง นี่ไก่ของเรามันดูไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่เลยทุกคนเอาไปทำการชุบ white chocolate ทุกคนไก่ของเขาทำไมมันเป็นแบบนี้
มันขาดแล้ว
ยังไม่ทันโคกเลยยังไม่ทันทำอะไรเลย เออมันเป็นแบบนี้อ่ะ
ไอติมละลายแล้วด้วยกระดูกโผล่แล้วด้วย
เออจะสำเร็จไหมอ่ะ
จะได้ไหมเนี่ยสามอันหนึ่งสองสาม
ไอติมเรามันไม่ค่อยแข็งอะตู้เย็นเราไม่ดีป่ะบาม
อาจจะใช่
ตู้เย็นเรามันไม่เย็นอะ
หรือเราจะเหลือแค่อย่างเดียวแล้ว
ทุกคนตอนนี้ท็อปเหลือปีกสองอันแล้วก็น่องอีกหนึ่งอันมันจะสำเร็จไหมอะ รอบนี้ท็อปทำง่ายๆเลยทุกคนท็อปเอา white chocolate เนี่ยใส่ไมโครเวฟเลยทุกคนเล่นง่ายเลยนี่
เพียวๆเลยเหรอ
ใช่มันต้องสำเร็จนะ ต้องมีคนช่วยทุกคนไม่งั้นไม่ทันแน่ท็อปจะแกะ
เพราะไอติมเราละลายเร็วมาก
ใช่ไอติมเรามันไม่ค่อยแข็งอ่ะ
แกะแล้วเมย์ก็จะคลุกถั่วเหรอ
เร็ว
เขาจะ
ใช่มันจะโรยถั่ว
เขาจะแกะ
เดี๋ยวเพิ่งเรายังไม่ได้เตรียมไว้ช็อกใส่จานเลย
เมย์ต้องเอาอันนี้ใส่ช้อนก่อนโอเคโอเคเดี๋ยวเขาจะรีบแกะ
แค่แกะมาก็ละลายแล้วอ่ะ
ใช่
เราต้องรีบเอาไว้ช็อกโกแลตให้มันอยู่ทรง
เฮ้ย
มืออะไรก็ได้มั้ง
ฮึบ ฟึบเฮ้ยหางหายปีกหางหาย
เอาเอาห่างหาย
ไม่ทันแล้ว
เอานี่เลยนิ้วเลย
พอแล้วพอแล้วเร็ว
เดี๋ยวมันแข็งเดี๋ยวมันแข็งเดี๋ยวมันไม่ติด
โอเค ขึ้นไหนขึ้นไหนขึ้นนี่
ไม่ใช่แล้วก้อนใหญ่มาก
ลอยแล้ว
อ้าว
ขาด
ไม่นะ
ทำไมมันทุลักทุเลจังเลย
มันคือไก่ทอดไป
ทำไมมันไม่เหมือนที่คิดเอาไว้
ไม่ได้
ดูสภาพโต๊ะเราตอนนี้
ก็ดูดิไอติมมันไม่แข็งอ่ะอันนี้เป็นน้ำแล้วเนี่ยดูดิ
ไหนบอกก่อนถ่ายทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอติมมันไม่แข็งก็เลยทำไม่ได้อ่ะเหลืออีกสองชิ้นความเป็นไปได้น้อยมากเลย เหลือสองชิ้นสุดท้ายเชื่อมั่นไว้ใจเชื่อมั่นเข้มแข็งไว้ใจต้องทำได้
ตอกย้ำตอกย้ำ
ตอกย้ำต้องทำได้เชื่อมั่นไว้ใจต้องทำได้ ทุกคนหลังจากที่เรารอเวลาในการแช่แข็งไก่นานมากเราจะมาลองอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่า
ถ้าไม่สำเร็จอ่ะ
มันก็ต้องพังอ่ะบาม
ตอนต้นคลิปนี้คือแบบวิธีทำอย่างดีเลยนะ ยังไม่ได้เปรียบเทียบสักอย่างเลยเนี่ย
มันต้องสำเร็จ ใช่มันไม่มีอันไหนทำได้เลยอ่ะครั้งนี้ต้องทำได้ดิ
ไหนมีแผนการไหม
ผมจะเตรียมไก่ให้เสร็จภายในเวลาสามวินาทีแกะไก่เสร็จปุ๊บลงมานี่หนึ่งสองสาม เสร็จแล้วอย่างเงี้ยผมจะต้องทำให้ได้ไม่งั้นไก่มันจะละลายอะทุกคน ไก่น่องนี้
โอ้ยอย่าพูดเยอะเดี๋ยวละลาย
ลุย ต้องรีบแกะนะ ฮึ ว่า อะไร แกะไก่เสร็จปุ๊บลงมานี่หนึ่งสองสาม เสร็จแล้วอย่างเงี้ยผมจะต้องทำให้ได้ไม่งั้นไก่มันจะละลายอะทุกคน
อะไรอะทำไมละลายแล้วเหรอ
ห่อกลับก่อน เหลือน่องวะหมดแล้วเหรอเหลืออะไรอยู่ในตู้เย็นน่ะ ทุกคนมาลุ้นกันน่องนี้
โอ้ยอย่าพูดเยอะละลายแล้ว
รีบแกะแล้วนะรีบแกะ โอ้ยมันละลายจริงๆด้วย
มันละลายจริงด้วย
เขาจะใช้เทคนิคของเขาขั้นเทพก็คือเขาจะปั้นไก่ใหม่เลย มันต้องใช้แบบแล้ว ได้เป็นน่องแล้วลง
โอ้โหเละ
ลง แล้วก็เอาขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ลงนี่อ๋อ คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยชักยังไม่แข็งเลย
คืออะไรอ่ะ ทำน่องไก่ได้อะไรก็ไม่รู้ทุกคนดูดิ
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยนี่
เหมือนอกอยู่ปะเนี่ย
อะไรก็ไม่รู้ไม่ใช่แล้ว
โอ้มาชิมกันดีกว่าทุกคน
มันยังจะชิมอีกเหรอ
ชิมดิอุตส่าห์ทำมาแต่เศร้ามันไม่เป็นอกไก่โอ้
แล้วคือยังไงอะ
ดูคนดูกระดูกเลยดูกระดูกดิโอ้ไก่ไม่สุกด้วยละลายหมดเลยเนี่ยดูดิเป็นน้ำเลย
ไก่ไม่สุกเลย
นี่ทุกคนอันนี้ยังมีความเป็นไก่กรอบอยู่นี่นี่นี่ว้า
ชิมอะ
ให้เห็นแค่นี้นี่เหมือนไก่อยู่นะหนังไก่กรอบ
ไม่เหมือน
อืม
อืมเสียงเหมือนไก่ทอดนะเสียงเหมือนไก่ทอดนะ
อืมอ๋อ จะมาไก่ทอดนะจะมาไก่ทอดนะอร่อย
แต่หน้าตาคือแบบว่า
ดูไม่ได้เลยเละมาก อืมอร่อยอยู่นะ
อันนี้คือถั่วใช่ไหม
ใช่อันนี้คือถั่วลิสง
เฮ้ยถั่วดูเหมือนอยู่นะถ้าแบบทำสำเร็จนะผมว่า
ใช่เขาคิดว่าเหมือนอยู่
ส่วนอันนี้เป็น
อันนี้เป็นคอนเฟกกับแครกเกอร์นี่
อันนี้เหมือนขนมมากกว่า
ใช่อันนี้เหมือนขนมเลยอ่ะเหมือนขนมหวานนะเนาะที่มันแบบโรยข้างหน้าอย่างเงี้ยดูดิดีเด้เด้ไม่เหมือนไก่เนาะ
ไก่อะเขาต้องแบบถือมาเป็นแท่งแล้วก็กัดโชว์เอาถือจับจานก่อน
โอเคถือเป็นแท่งใช่ไหม
ใช่ถือเป็นแท่งไก่เลยเหมือนที่เขาทำกันรีวิวอะแล้วก็กัดไก่หนึ่งสองสาม
โอเค สองสาม
อุ้ย
ไม่เป็นทรงเลยไม่เป็นทรงเลย ทำไงดีอะทุกคนทำไม่สำเร็จอะไม่ได้เปรียบเทียบเลยด้วยซ้ำว่าอันไหนเหมือนไก่เพราะว่ามันไม่มีความเหมือนไก่เลย
ปกติเคยทำสำเร็จด้วยเหรอ
ก็ไม่เคยนะ
มันมีแต่แบบเกือบจะสำเร็จแต่รอบนี้คือแบบ
พังไม่เป็นท่าเลยไม่มีความเป็นไก่เลย ยังเหมือนเลยอะ เหมือนจริง ไปดีกว่าทุกคนใครทำสำเร็จก็คอมเมนต์อวดหน่อยเผื่อท็อปจะมีกำลังใจแบบฮึดสู้จะมาทำใหม่อีกรอบนึงให้มันสำเร็จไปเลยทุกคนนะใคร
ผมว่าซื้อกินนะไปซื้อเลย
เออเขาว่าซื้อกินง่ายกว่าเนาะดูดิทำอะไรเนี่ยเสียเวลาไปเยอะมากเลยนะเนี่ยกับไก่เนี่ยแล้วก็ไม่เหมือนไก่เลยไปดีกว่าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye จ้า ป้าไม่กินหมดนี้อ้วนปะเขาว่าอ้วนนะ
มันเป็นน้ำแล้วอะ
<laughs> มันเป็นเหมือนน้ำซุปเลยอะตอนเนี้ย
มันเป็นน้ำแล้วอะ
ดูดิมันเป็นน้ำเลยอ่ะมันไม่เป็นไอติมแล้วเนี่ยไข่รวม
ตอนแรกเราตั้งใจจะให้แบบเอาช็อกโกแลตมาเคลือบให้เป็นทรงไก่ใช่ไหม
อืม ใช่นี่ไงเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
มันเคลือบไม่ได้
แต่มันอร่อยมากเลยนะทุกคน
มันเข้ากับถั่วใช่ไหมล่ะ
ใช่
คิดแคทอีก
ว่าอืม สำหรับใครที่ดูตั้งแต่ต้นคลิปแล้วคิดว่าคลิปนี้จะต้องสำเร็จแน่ๆท็อปขอโทษด้วยครับ มันไม่สำเร็จอ่ะ